ราศีนะคะที่ในเร็วๆนี้นะคะ คุณอาจจะเจอคนที่อีโก้สูงนะคะ ชอบบังคับแบบมีความบ้าอำนาจอะไรประมาณนี้เอาตัวเองเป็นใหญ่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า story เรื่องราวเป็นอย่างไรมีราศีอะไรบ้างนะคะต้องบอกว่าด้วยพื้นฐานนะคนนี้เป็นคนอีโก้สูงอยู่แล้วนะคะ อาจจะด้วยเขาเป็นคนอะที่ต้องฝ่าฟันอุปสรรคนานานับประการมาด้วยตัวเองมันเลยทำให้เขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะพึ่งพาตัวเอง ยึดตัวเองเป็นหลัก แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะรักอิสระนะคะ เพราะฉะนั้นในบางครั้งเนี่ยต่อให้เขามีคุณนะ แต่เขาทำเหมือนกับว่าเขาตัวคนเดียว เขาไม่ได้มีใคร อยากทำอะไรก็ทำอะไรประมาณนี้ แล้วบางทีค่ะ เขาสนใจแต่ในเรื่องของอะไรที่แบบมันไร้สาระนะ เช่นการท่องเที่ยวนะคะ การอยู่กับเพื่อนนะ การทำอะไรที่แบบชิลๆสบายๆ นู่นนี่นั่นอยากไปไหนทำอะไรทำเลยนะคะ ซึ่งถามว่าเขาบอกคุณไหม เขาบอกเขารายงานนะ เขาอาจจะแบบว่ามาคุยด้วยหรืออะไรประมาณนี้ค่ะ แต่ว่าคุณไม่ได้รู้สึกดีเพราะนะคะ คุณอาจจะมองว่าไม่ว่าอะไรก็ตามในสิ่งที่เขาอะบอกคุณนั่นคือสิ่งที่เขาตัดสินใจไปเรียบร้อยแล้วนะคะ และในบางครั้งคุณไม่ได้มีความหมายในการที่จะไปเป็นส่วนร่วมในการตัดสินใจของเขาเลย เขาแค่แจ้งให้ทราบเท่านั้นเองว่าเขาจะทำแบบนั้น เขาจะทำแบบนี้ เขาจะเอาแบบนั้นแบบนี้อะไรประมาณนั้นได้นะคะ คุณได้แต่ยอมแล้วก็คล้อยตามอย่างเดียว และในบางครั้งนะในสิ่งที่เขาทำเขาอาจจะไม่ได้ชวนคุณด้วยซ้ำแค่แบบบอกเฉยๆอะไรแบบนี้ได้นะคะ คราวนี้มันก็เลยอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ย ที่จริงมันไม่ควรจะเป็นแบบนี้ป่าวะอะไรแบบเนี้ยเออมันก็เลยทำให้คุณนะคะรู้สึกว่าคุณพยายามที่จะทำให้ตัวเองกลับมามีเสน่ห์มากขึ้นน่าสนใจมากขึ้นนะคะ เพื่อที่จะได้เหมือนดึงบรรยากาศดีๆในความสัมพันธ์บรรยากาศเก่าๆกลับมานะคะ แต่ว่า คุณต้องการให้เขารู้สึกแบบเหมือนหึงหวงคุณบ้าง ใส่ใจแคร์ความรู้สึกคุณบ้างกลัวการสูญเสียคุณไปบ้างนะคะ แต่ว่าสิ่งที่ได้กลับมาก็คือว่า กลายเป็นว่าตัวเขาอะมีการแสดงท่าทีที่ค่อนข้างจะดูมีความแบบว่าเออก็แล้วแต่นะถ้าสมมติว่าตัวคุณอยากจะไปมองหาคนใหม่คิดว่าคนอื่นดีกว่าก็แล้วแต่ก็ไปได้นะไม่เป็นไรหรืออะไรประมาณนี้ได้นะคะ ซึ่งตัวเขาว่าอาจจะมีการพูดในเชิงเหมือนแบบว่าไม่ได้พูดถึงความรู้สึกอะไรที่ลึกซึ้งแต่พูดตามหลักความเป็นจริง ว่าเออก็แล้วแต่คุณหรืออะไรแบบนี้ได้เหมือนกัน ทั้งที่จริงๆอ่ะตัวเขาว่าก็ไม่ได้รู้สึกดีกับสิ่งที่เขาพูดออกไปนะ คือเขาอาจจะพูดด้วยอารมณ์ด้วยอีโก้มันขึ้นด้วยการที่ตัวเขาพยายามจะกดพยายามที่จะแสดงอำนาจบางอย่างของตัวเอง แต่ว่าเขาก็มารู้สึกเสียใจกับสิ่งที่เขาได้มีการพูดสื่อสารกับคุณออกไปนะคะ เพราะว่าเขาว่ามองว่าถ้าเกิดว่าเสียคุณไปจริงๆอ่ะเขาก็ไม่รู้จะทำไงเขาก็คิดภาพไม่ออกนะเพราะว่าตลอดที่ผ่านมาเขามักจะมีคุณอยู่ข้างๆเสมอนะเขาก็คิดไม่ออกว่าถ้าไม่มีคุณแล้วมันจะเป็นยังไงนะคะคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าราศีที่อาจจะเจอเรื่องนี้มีอะไรบ้างมีราศีกันค่ะ ราศีธนูค่ะ ราศีสิงห์ค่ะและสุดท้ายค่ะเป็นราศีมังกรค่ะ